คลิปนี้นะครับเราจะมาปิดการดักฟังนะครับของแอปต่างๆในมือถือเรานะครับ ในมือถือทุกวันนี้นะครับแอปต่างๆนะครับ จะ มีการนะครับเก็บพฤติกรรมของเรานะครับหรือการ แอบฟังว่าเราพูดอะไรนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับเวลาเราพูดอะไรนะครับเราเข้า Facebook จะมีสิ่งนั้นโผล่ขึ้นมาให้เราดู นั่นก็คือการดักฟังนะครับการเก็บพฤติกรรมของเรานั่นเองนะครับเราจะปิดไม่ให้ดักฟังได้แบบไหนนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับไปที่การตั้งค่านะครับ มาที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆไปที่คำว่าแอปพลิเคชันนะครับหรือจัดการแอปนะครับตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปกดที่จุด3จุดมุมบนขวานะครับ แล้วก็กดการ อนุญาตนะครับ เราก็มาเลือกดูนะครับ ไมโครโฟนนะครับ เห็นไหมครับ อนุญาตขณะใช้งานอยู่เท่านั้นคือ YouTube Messenger นะครับ Google Meet Line นะครับ Google อันนี้กล้องถ่ายรูปนะครับ ก็คือแอปพวกนี้จะสามารถเข้าถึงนะครับจะสามารถ เข้าถึงไมโครโฟนของเราได้นะครับเก็บข้อมูลเสียงของเราได้นะครับเราไม่อยากให้แอปไหนนะครับเก็บข้อมูล นะครับ เราก็คือกดนะครับสมมุติว่า YouTube นะครับ เราก็กดไม่อนุญาตแบบนี้นะครับ แล้วแอป YouTube ก็จะ หายไปจากรายชื่อที่อนุญาตนะครับเห็นไหมครับ แค่นี้นะครับเราก็จะเลือกได้ว่าจะให้แอปไหนสามารถดักฟังเราได้แอปไหนไม่สามารถดักฟังเราได้ นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เราหยิบยกมาฝากเพื่อนๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ